แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
จากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จพระราชดำเนินเพื่อทอดพระเนตรงานนิทรรศการอุทยานวิจัยและงานเกษตรแห่งชาติประจำปี 2538 เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2538 ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติการวิศวกรรมพลังงานและสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ทูลเกล้าถวายรายงานเกี่ยวกับเรื่องการใช้ประโยชน์จากขยะ โดยมีการทำงานเกี่ยวกับโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากขยะในพื้นที่ของบริษัทกลุ่ม 79 จำกัด ซึ่งทรงสนพระทัยเป็นอย่างยิ่ง และได้พระราชทานแนวทางการดำเนินงานต่อคณาจารย์ผู้ดำเนินการด้วย
ดูดแก๊ส มาทำไฟฟ้านี่เห็นด้วย การชมเชย การชมเชยแต่ว่าขอ อีกขั้นมีเวลาอีกประมาณสัก5 ปีที่จะมาทำไฟฟ้าด้วยขยะที่สลาย ไอ้ไบโอแก๊สออกไปแล้วไอ้นี่ก็ไบโอแก๊สหนึ่ง เอาออกไปแล้วก็มาเผาโดยที่ใช้ ไอ้ เครื่องสำหรับกรองไอ้มลพิษที่ออกมาจากการเผา ตั้งแต่ต้นเข้ามาฟังแล้วว่าเราดูดแก๊สออกมาใช้โดยที่ว่าง่ายแล้วก็เสร็จแล้วเมื่อ ขุดมาเผาได้ขี้เถ้าออกไปอาบเราไอ้ก็ต่อไป ก็ ต้องอีก10 ปีก็จะครบวงจรแล้วก็ต้องอีก10 ปี ตอน
สารสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้า
นอกจากพระราชทานพระราชดำริแนวทางการดำเนินงานดังกล่าวแล้ว เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2538 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานกระแสรับสั่งให้นายสุเมธตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา จัดสรรกองทุนมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวน 1 ล้านบาท เพื่อจัดตั้งเป็นกองทุนบำบัดและใช้ประโยชน์จากขยะ ในมูลนิธิชัยพัฒนาด้วย จากเหตุการณ์ดังกล่าวได้แสดงให้เห็นว่า พระองค์ท่านทรงเป็นผู้มีพระปรีชาสามารถเป็นเลิศ มองเห็นการไกล นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ซึ่งในการนี้ได้ก่อให้เกิดกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานเป็นอย่างยิ่ง จึงเกิดเป็นที่มาของโครงการบำบัดและใช้ประโยชน์จากขยะในปัจจุบัน
ตลอดเวลา เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
ด้วยจำนวนประชากรและการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มีปริมาณขยะมูลฝอยเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว จึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีมาตรการรองรับ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ดังนั้น การกำจัดขยะโดยวิธีการฝังกลบอย่างถูกสุขลักษณะ จึงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยลดปัญหาผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมได้ แต่อย่างที่ทุกท่านทราบดี ขยะไม่มีวันหมด ที่ดินไม่มีวันเพิ่ม การกำจัดขยะอย่างครบวงจรตามแนวพระราชดำริจึงเริ่มต้นขึ้น ระยะที่ 1 นำขยะมาฝังกลบอย่างถูกสุขลักษณะ บริษัทกลุ่ม 79 จำกัด เป็นผู้กำจัดขยะให้กับกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2531 เป็นหน่วยงานที่ทำการกำจัดขยะแบบฝังกลบอย่างถูกสุขลักษณะ ซึ่งเป็นวิธีที่สามารถกำจัดขยะได้ในปริมาณมาก และเป็นวิธีที่เหมาะสมกับประเทศไทยที่สุด มีรถขนถ่ายลำเลียงขยะในทุกๆวัน ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อขนถ่ายขยะจากโรงขนถ่ายของกรุงเทพมหานคร โดยคำนึงถึงความสะดวก สะอาด และปลอดภัยสูงสุด อีกทั้งยังมีพื้นที่ฝังกลบที่ได้ทำการออกแบบ และก่อสร้างบ่อฝังกลบที่เป็นไปตามมาตรฐาน เริ่มต้นจากการสำรวจภูมิประเทศ ตรวจสอบแนวเขต เจาะสำรวจดิน การศึกษาอุทกธรณีวิทยาน้ำ การสร้างบ่อสังเกตการน้ำ ทำการก่อสร้างบ่อฝังกลบโดยการปูพื้นด้านล่างด้วยดินเหนียวบดอัดแน่น จากนั้นจึงปูแผ่น HDPE ทำการตรวจเช็ครอยเชื่อมต่อ ปูด้านข้างบ่อด้วย GeoNet เพื่อเพิ่มการยึดเกาะ และจึงปูด้วย Geotextile และลงทรายทับเพื่อเพิ่มการรับน้ำหนักและป้องกันการเจาะทะลุ โดยมีทีมวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อม คอยทำการเช็คสภาพพื้นที่ฝังกลบ ให้อยู่ในระดับมาตรฐานและปลอดภัยสูงสุดตลอดเวลา ด้วยองค์ประกอบที่พร้อมในทุกๆด้าน ส่งผลให้บริษัทกลุ่ม 79 จำกัด ได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 14001 เวอร์ชัน2004 และถือเป็นก้าวสำคัญสู่การกำจัดขยะแบบฝังกลบในระดับสากล ระยะที่ 2 จุลินทรีย์ย่อยสลายขยะได้ก๊าซมีเทน จากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งกองทุนบำบัดและใช้ประโยชน์จากขยะ ในมูลนิธิชัยพัฒนาไว้จำนวน 1 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนโครงการศึกษาวิจัยการผลิตกระแสไฟฟ้าจากก๊าซขยะ ซึ่งเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ. 2538 ได้มีพิธีลงนามการดำเนินการวิจัยร่วมกัน ระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กับบริษัทกลุ่ม 79 จำกัด และจากแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานให้แก่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยศูนย์ปฏิบัติการวิศวกรรมพลังงานและสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์ในครั้งนั้น ทำให้คณะผู้ปฏิบัติงาน ได้ยึดถือเป็นแนวทางการดำเนินงานโครงการ เกี่ยวกับการนำก๊าซจากหลุมฝังกลบขยะมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า นับเป็นเวลา 15 ปีแล้ว การดำเนินงานระยะที่ 1 ช่วงปี พ.ศ. 2539 ถึง 2540 ได้ดำเนินการก่อสร้างหลุมดูดก๊าซและระบบรวบรวมก๊าซจำนวน 39 หลุม บริเวณพื้นที่ฝังกลบขยะจำนวน 65 ไร่ ในพื้นที่ของบริษัทกลุ่ม 79 จำกัด โดยมีความสูงของชั้นขยะประมาณ 10-12 เมตร มีระดับความลึกประมาณ 7-8 เมตร และสามารถผลิตก๊าซได้ 180 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ซึ่งยังไม่เพียงพอต่อการผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า จากการดำเนินการดังกล่าวทำให้ได้ข้อมูลการควบคุมระบบระบายน้ำในกองขยะ และพบว่าระบบหลุมดูดก๊าซในแนวดิ่ง ไม่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมกองขยะในประเทศไทย ระยะที่ 2 ของการดำเนินงานปีพ.ศ. 2541 ถึง 2549 ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกองอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทน สำนักนโยบายและแผนพลังงาน ได้มีการดำเนินการปรับปรุงหลุมดูดก๊าซจากแนวดิ่งเป็นแนวนอน มีความยาว 90 เมตร ลึก 2-4 เมตร ณ บริเวณพื้นที่ฝังกลบขยะกำแพงแสน ผลทดสอบพบว่าหลุมก๊าซทั้ง 6 หลุม มีอัตราการไหลของก๊าซรวมประมาณ 300 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง และได้คุณภาพก๊าซประมาณ 50% ถือเป็นก้าวแรกของการเริ่มต้นผลิตกระแสไฟฟ้าขนาด 435 กิโลวัตต์ แต่ประสบปัญหาด้านคุณภาพของก๊าซที่ยังไม่ได้คุณภาพ และในปีพ.ศ. 2550 ได้มีการตกลงการทำวิจัยระหว่าง บริษัทมินเซนแมชชีเนอรี่จำกัด และผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญมาป้านประดิษฐ์ เป็นหัวหน้าโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากก๊าซขยะตามแนวพระราชดำริ โดยใช้พื้นที่ของบริษัทกลุ่ม 79 จำกัด และได้ทำการสนับสนุนงบประมาณจำนวน 13 ล้าน 1 แสนบาท และสามารถทำการวิจัยซึ่งเห็นผลภาพรวมได้ดังนี้ 1. ก่อสร้างบ่อดูดก๊าซแนวนอนให้เหมาะสมกับปริมาณของพื้นที่ 2. ออกแบบติดตั้งระบบทำความสะอาดก๊าซ 3. ติดตั้งระบบเครื่องยนต์ผลิตกระแสไฟฟ้าขนาด 230 กิโลวัตต์ โดยมีการควบคุมปริมาณก๊าซขยะ องค์ประกอบของก๊าซมีเทน อัตราการไหลของก๊าซให้สอดคล้องกับประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ 4. ติดตั้งระบบต่อไฟฟ้าหลักตามข้อกำหนดของการไฟฟ้าแห่งประเทศไทย 5. มีการตรวจเช็คสภาพแวดล้อม และส่งเสริมความรู้ให้กับชุมชนในการร่วมมือกันรักษาสภาพแวดล้อม และผลจากการดำเนินการนี้จึงสำเร็จ โดยในปีพ.ศ. 2552 สามารถจำหน่ายไฟฟ้าได้ 480,080 ยูนิต ระยะที่ 3 ขุดขยะที่ให้ก๊าซหมดแล้ว มาแยกส่วนประกอบเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไป เมื่อสามารถผลิตก๊าซและใช้ก๊าซจากหลุมฝังกลบที่ผ่านการย่อยสลายจนเสร็จสิ้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการคัดร่อนขยะจากหลุมฝังกลบ โดยสามารถคัดแยกส่วนประกอบจากขยะออกมาได้ เช่น แก้ว ไม้ ยางรถยนต์ โลหะ นอกจากจะผ่านการคัดแยกโดยกำลังคนแล้ว ยังสามารถคัดแยกพลาสติก และสารปรับปรุงดินได้จากเครื่องคัดล่อนขยะอีกด้วย โดยขยะทั้งหมดที่ผ่านการคัดร่อนจะถูกถ่ายลงสู่สายพานลำเลียงเพื่อทำการคัดแยกตามลำดับ โดยมีแนวทางในการนำขยะที่ผ่านการคัดร่อนมาใช้ประโยชน์ได้ดังนี้ 1. ขยะที่ผ่านการย่อยสลายแล้ว สามารถแยกนำมาเป็นสารปรับปรุงดินได้ 2. ขยะ เช่น แก้ว พลาสติก ยางรถยนต์ เหล็ก สามารถนำมาคัดแยกเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยผ่านกระบวนการรีไซเคิล โดยโครงการการคัดร่อนขยะจากหลุมฝังกลบของบริษัทกลุ่ม 79 จำกัด ยังถือเป็นขั้นตอนการทดลองในระยะแรก ซึ่งอยู่ในระหว่างการดำเนินการ เพื่อหาส่วนประกอบและอัตราส่วนของขยะที่ผ่านกระบวนการย่อยสลายแล้ว เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการศึกษา และพัฒนาไปสู่การหมุนเวียนการใช้ที่ดินต่อไป
นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง วันนี้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ได้มาออกบูธ เป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงกรุณาชี้แนะ ว่า ขยะเมื่อฝังไปแล้ว มันก็จะเกิดปฏิกิริยา หน้าที่เราก็คือดูแลปฏิกิริยาตรงเนี้ย ให้มันอยู่ในกรอบให้มันย่อยสลายได้ตามธรรมชาติให้มากที่สุด แต่ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็มีสิ่งที่มีคุณค่าและมีความหมายตามมาเห็นไหมครับ never waste มันก็จะมีก๊าซมีเทน ก๊าซนี้ก็สามารถเอามาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ศูนย์วิศวกรรมของเกษตรศาสตร์เป็นเจ้าของโครงการ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ที่รับผิดชอบ บอกผมว่า ประมาณ 2 หรือ 3 เดือนนี้ ก็จะสามารถปั่นไฟ ให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่กำแพงแสน ใช้ได้ พระองค์ท่านยังบอกต่อไปว่า เมื่อใช้แก๊สหมดแล้ว ให้ขุด สิ่งที่เหลือและยังไม่ย่อยสลายเนี่ยขึ้นมาดูซิมาทำอะไรได้ เอามาอัดแท่ง เอาไปเป็นเชื้อเพลิงต่อได้ไหม ถ้าทำอย่างนั้นได้ก็จะเหลือที่เปล่า ที่เปล่าที่เหลือก็เอาขยะใหม่เข้ามาลง มันก็จะเป็นไซเคิลของมันอย่างนี้ไม่มีอะไรสูญเปล่า
การที่ได้ ISO 14001 เวอร์ชัน2004 เนี่ยไม่ใช่ได้เมื่อปี 2004 นะครับเพิ่งได้ เป็นเรื่องของ Management of Municipal Solid Waste Sanitary Landfill ซึ่งเป็น Certificate เนี่ยรายแรกของประเทศไทยเนี่ย ผมเองเนี่ยก็มีผมต้องเรียนว่าผมมีความภาคภูมิใจ นะครับ กับบริษัทกลุ่ม 79 ท่านทั้งหลายคงมีความภาคภูมิใจเช่นเดียวกันตบมือดังๆนะครับเป็นการแสดงความยินดีกับบริษัทกลุ่ม 79 สิครับ แล้วบริษัทที่มาทำนั้นก็ไม่ใช่บริษัท นะครับบริษัทไทยเป็น Moody International ซึ่งเป็นบริษัทที่มี reputation มาก นะครับ แล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบกันเป็นระยะระยะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นในคณะผู้บริหารคนหนุ่มรุ่นใหม่ เชื่อมั่นในการ ส่งเสริมสนับสนุนของท่านรัฐมนตรีชัยยศแล้วก็ทีมงาน แต่ว่า Zero Waste เนี่ยสู้ Never Waste ไม่ได้ นะครับสู้ Never Waste ไม่ได้ เพราะ Zero Waste เนี่ย Never Waste คือไม่ waste เลย นะครับไม่มี waste แล้วนะครับเพราะต่อไปเนี่ยโลกเราไม่ต้องการแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนนโยบายจาก Zero Waste เป็น Never Waste ก็ได้